ก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Kaine กันนะครับผมนะตอนนี้ก็เข้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ
กันสกัดบอลได้ก็
ส่วน rune พลังแฝงก็ตามหน้าจอเลย
เราชนะได้นะ
ได้
ครับผมนะที่เห็นอยู่ก็คือพลังแฝงครับผมนะโอเคครับผมนะและส่วน
กลัวไอ้ตันผมไม่กลัวนะฟอเรนผมไม่กลัวนะ
rune ก็ตามหน้าจอเลยนะครับผมนะตอนนี้ผมเล่น Kaine เป็น
กลัวไอ้นี่ตัวเดียวเลย
offlane เนาะครับผมนะก็เราก็มาชนเลนกับใครก็ไม่รู้ผมตอนนี้เจอฟอร์เรนก่อนนะครับผมนะลามมาครับผมนะก็เหมือนเขาจะลามเปิดก่อนนะผมแต่ว่าเปิดก่อนได้บูดหรือเปล่าผมเปิดก่อนได้ปูดเลยโอเคผมเวล2ก่อนนะผมก็เลยจัดการเลยครับผมนะก็เลยรอครับผมเอาไงครับเอาไงครับโอเคครับผม
มีหลบลงยก
โอเคครับผมหมุนไปครับผมโอเคครับสุดท้ายผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยครับผมนะฟอร์เรนเขาลำเก่งนะครับผมนะแต่ว่าอย่าลืมว่า Kaine นี่
ตายฮาน่า
skill 2กับ skill 1ก็มี damage ที่ทวีคูณกันเยอะมากเลยนะครับผมนะตอนนี้ก็ตีครับผมนะตีมังกรน้อยครับผมนะบ้านผมเรียกมังกรน้อยครับผมนะบ้านใครเรียกอะไรไม่รู้ครับผมนะก็ตีไปเรื่อยครับผมนะโอเคผมตีมังกรน้อยเป็นที่เรียบร้อยครับผมมาก็ตัดมานี่เหมือนตรงกลางเขามีเรื่องครับผมพุ่งไปครับผมนะกด
หลังเข้าหลังเข้ามันหลังเข้า เออ เออนี่
skill 1ไปปุ๊บโอเคได้คนหนึ่งครับผมเอาไงครับผม skill 2ตีไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอเคผมสุดท้ายก็ไม่ไหวครับผมนะเพื่อนก็มาตามที่ก็จะไม่ทันกันนะผมนะก็ดีแล้วครับผมนะโอเคครับผมเอาแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็รอเกิดเนาะครับผมนะโอเคครับผมนะตอนนี้ก็เกิดมาแล้วครับผมนะก็มาตรง off เหมือนเดิมครับผมนะเหมือน sup เขาก็จะเอาครับผมแต่ว่าเราก็ต้องใจเย็นเนาะครับผมตอนนี้ดูทรงไปกันก่อนครับผมนะเอาไงครับผมรอกันไปเรื่อยๆผมรอไปเรื่อยๆผมนะเอาแหละครับผมเหมือนเขาจะเอาหน้าด้าครับผมเอาไงครับก็ต้องรอครับผมเอาไงกดพุ่งไป
ไฟตกด้วยว่ะไอ้เหี้ย ต้องเล่นมุลา
skill โอเคผมได้คนนึงครับผมแล้วก็เหลือ3คนคุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยเพื่อนมาไหมเพื่อน สุดท้ายเพื่อนก็ถอยครับผมนะโอเคเพนเก็บงานเพนเก็บงานโอเคครับผมเรียบร้อยครับผมปึ้งครับผมเอาแล้วครับผม mage เรา
เอาเรียน
ไหวไหม
เฮ้ยเป็น
มาเอาเรียนมา
mage เราหนีได้ไหมโอเคผม
เจ้าวิ่งไปแล้ว
mage เราหนีได้ผมแต่ว่าเพ
โอ้โหโต
นก็ไม่รอดเหมือนกันครับผมนะ 3-1ใครรอดก็ถือว่า
ตกไม่ได้
หลบเก่งแล้วผมนะโอเคผมตัดมาตรงนี้ครับผมนะก็มา offlane เหมือนเดิมครับผมนะมาเคลียร์เลนครับผมนะโอเคครับผมนะเกมนี้ก็จบที่ป้อมเหมือนเดิมครับผมนะพูดมาหลายคลิปแล้วครับผมนะเอาแล้วครับผมก็ตอนนี้เคลียร์เลนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็ต้องรอครับผมนะโอเคตอนนี้ผมก็หายตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็เลยต้องรอครับผมนะไปเช็คปุ่มแต่ว่าเห็นฟอร์เรนครับผมนะก็เลยขึ้น
ใจเย็นใจเย็นนะพวก
off ไปกันก่อนครับผมนะโอเคตอนนี้เอาไงครับผมแต่ว่าตอนนี้เราต้องเอามันม่วงกันก่อนนะครับผมนะเคลียร์ creep เลนกันก่อนครับผมนะก็เลยดูฟอร์เรนผมโอเคฟอร์เรนกำลังลำมังกรน้อยครับผมนะก็เลยเคลียร์มันม่วงกันก่อนนะผมโอเคเห็นครับผมมากัน3 3 1ไหวไหมเนี่ย3 1ไหวไหมเนี่ยโอเคกระโดดพุ่งไปพุ่งไปเอา ฟิกหนีได้ครับผมนะมาหลอกฟิกหนีได้ตอนนี้เอาแล้วครับผมนะมากันเป็นเส้นเลยครับผมนะเอาไง
ไอ้ควายสัตว์จะขึ้นจะมาคงมาขี่ไอ้สัตว์
สุดท้ายผมก็เดสมอลเล่ครับผมนะเพื่อนจะเก็บงานได้ไหมเพื่อนเก็บงานได้ไหมเอาดิเอาดิโอเคครับผมนะมากัน4คนครับผม4
เหี้ยกูก็อยู่เหลี่ยมกำแพงดีวะ กูก็อยู่เหลี่ยมกำแพงดีวะไอ้สัตว์
2 4 2โอเค โอเคครับผมไหวไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยสุดท้ายก็ไม่คุ้มนะครับผมเอ้ยคุ้มอยู่ครับผมนะเสริมกัน
แม่งไปบนแม่งเลย
2-2 เอาไงตีได้ไหม
หัวป้อมดีเหี้ย
ตีโอเคผมได้อีกคนนึงครับผมโอเมก้าได้ครับผมได้มา2คน3คนถือว่าเก่งนะครับผมนะโอเมก้าเอาแล้วครับผมตอนนี้ผมก็เกิดมาแล้วครับผมนะโอเมก้าโอเคสุดท้ายก็โอเมก้าก็โดนนะผมนะก็เราก็เต็มที่แล้วครับผมนะสกอร์ก็
ร้อน กำลังไปแล้วพวกเพน
3-3 นะครับผมนะโอเคตัดมาตรงนี้ครับผมเอาไงครับผมเอาไงเหมือนเขาจะบู๊ผมนะก็ไม่ทันรอครับผมเอาเลยครับผมเปิดดีครับได้ไหมได้ไหมเพื่อนได้3คนแล้วนะครับผมตอนนี้เอาไงเพนเก็บงานได้ไหมเพนเก็บงานได้ไหมเพนเอาสิเพนโอเคผมตอนนี้เขาก็ขาป้อมแล้วนะครับผมนะแต่ว่าโอเมก้าเรียกนี้โอเคผมเก็บงานให้ครับผมนะเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะตอนนี้โอเคครับผมตอนนี้ก็ตีป้อมเลยครับผมนะก็รีบตีป้อมครับผมนะเพราะว่าศัตรูก็ตายไปแล้วครับผมนะโอเคต้องขอบคุณเพนที่ช่วยตีครับผมตอนนี้เจอมาหลอดเอาไงผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนีดิครับหนีครับหนีครับโอเคครับผมมาหลอดครับผมกระโดดครับผมปึ้งโอเคสุดท้ายผมก็ไม่รอดเหมือนเดิมครับผมนะแต่ว่าเพนได้วันนี้เพนตายนะเพนโอเคผมเพนตายเวนหนีเลยผมครับผมเวนหนีเลยครับผมนะอย่าสู้ครับผมกันในครับผมกันในครับตัดมาตรงนี้ครับผมนะผมเกิดแล้วครับผมนะก็เห็นเลนกลางครับผมนะก็ไม่รอช้าครับผมนะก็ไม่เคลียร์เลนกันก่อนครับผมนะโอเค
ดันดิพวก อยากแก๊งอยากอะไรแล้ววะไอ้เหี้ย มันหลอดโดดเหรอ ไปใส่กูไอ้เหี้ย ไปฟิก
ล่างล่างล่าง
ตีเลนกลางเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะก็เห็นฟอร์เรนครับผมนะก็ตั้งใจที่จะไปเก็บฟอร์เรนเนาะแต่ว่าเราก็ต้องเดินอ้อมครับผมว่าเราจะได้หรือเปล่านะ
อะไรเกิด มาทำคุยอะไรวะไอ้ถ้าถึงเกิดมาก็ทำคุยไม่ได้ จะเกิดมาเพื่อ
ก็เลยเดินอ้อมไปครับผมนะ
กลางหน้าดันนะน่ะ
โอเคผมเห็นฟอร์เรนครับผมนะเราก็ทำไงผมเอาแล้วครับผมตอนนี้ก็ฟอร์ลินก็เปิด ulti แล้วครับผมนะว่าผมจะวิ่งทันหรือไม่ครับผมนะโอเคผมฟอร์ลินก็เปิดดอกครับผมแล้วก็เข้าป้อมเป็นที่เรียบร้อยพุ่งไปครับผมนะได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเคผมก็ตายไปเองครับผมนะจะเอาเขาแต่โดนเขาเอาแทนครับผมตอนนี้ก็ต้องรอเกิดอย่างเดียวครับผมนะตอนนี้โอเคผมตัดมาตรงนี้ครับผมทำไงต่อครับ
ฟิกคู่
อืม
ทำไงต่อผมก็ออกมา3ครับผมทีมแล้วก็
อืม
แรกจะออกของตามเซต
3-3ครับ ไงครับ
ตาย
ไอ้เหี้ย
ผมต้องดู
ให้หมด
ไปมาเล่นออกของตามเซตไม่ได้ละ
ทรงกันไปก่อนนะครับผมนะตอนนี้ผมเข้ามาเปิดพุ่มให้ครับผมนะเดินเปิดพุ่ม
พอเดินเนี่ยออก
เจอผมไม่รอช้าไม่รอช้าผมเอาเพื่อนกระโดดเขากระโดดมาผมเอาไงครับผมเอาไงครับผม
มูลา ทีละมูลาเลย
ก็เลยต้องรอโอเคผมเพื่อนเก็บได้เห็นฟอร์เรนผมก็ไม่กลัวครับผมนะตอนนี้ก็เดินครับผมนะ
ไอ้แครี่มันออกรถเกาะได้ปะวะ
เดินเปิดครับผมเดินรอครับผมนะแต่ว่าเห็นครับผมเห็นมาหลอดกับฟอร์เรนอยู่กลางครับผมแต่ว่าตอนนี้เราเก็บหลอดหายตัวกันก่อนนะครับผมนะ
ออกได้ไหมออกได้แต่ damage มันจะไม่พอ ออก ตีไปเลยเดี๋ยวผมออกตัดเลือดให้
โอเคเอาไง ครับผมต้องได้ครับผมผมต้องได้มาหลอดผมต้องได้มาหลอด
เดี๋ยวก็ออกตัดเลือด
ได้ไหมล่ะครับผมนะตายไปอีกรอบหนึ่งครับผมนะไม่คุ้มเลยครับตอนนี้ผมเกือบได้แล้วครับผมนะแต่ว่าตายไปซะก่อนนะผมนะลุม3 คนใครไหวก็ถือว่าเท่ครับผมแต่มาตรงนี้ครับผมข้างบนมี 3พุ่งไปครับว่าหวังว่าจะได้ผมได้ไหมครับโอเคเพื่อนได้มา 2ครับผมโอเคผมได้มา1ครับผมนะตอนนี้
ได้ยืนเสายิงได้ยืนฟรีนะ เอาเลสเตอร์ เมกาได้ไหมไอ้สัส เมกาได้ไหม ขอเมกาได้ไหมขอเมกาได้ไหม รู้ว่าไม่ได้
โอเคต้องรอผมตอนนี้ศัตรูเสียไป5คนนะผมนะแล้วนะตอนนี้คือ carry เราเก็บไป 4ครับผมนะซึ่งผมรักเขาไป1ครับผมนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะแต่ว่าเราก็ต้องรีบจบบ้านดีกว่าครับผมนะถ้ายื้อแบบนี้เราก็คงแพ้แน่นอนเลยครับดูทรงแล้วนะตอนนี้เราก็
ได้เย้ย ไม่ได้ เหี้ย อะไรไม่เป็นไร สู้อย่างนั้นแหละ ติ โอนะ
รอครับผมนะรอคลิปเข้าครับผมแล้วก็ดันบ้านเลยครับผมนะดันกลางเลยครับผมนะช่วยเขาตีครับผมโอเคครับผมศัตรูเกิดมา2แล้วนะครับผมนะเราก็ต้องถอยกันก่อนนะผมนะตัดมาตรงนี้ครับผมนะแวนเขาก็กำลังเอาดาร์มังกรนะผมนะส่วนผมก็ต้องรอครับผมนะรอครับผมนะโอเคครับผมศัตรูมาแล้วผมเอาไงเอาไงผม
ตกเป็นเป้าหมายแรกของมันแล้ว แข็งยังไง
พุ่งไปครับปื้อปื้อไม่สนแล้วผมได้คนนึงได้คนนึงเอาไงเอาไงผมจะหนีได้ไหมจะหนีนะหนีไม่ได้ครับผมสุดท้ายผมก็เดสมอเดย์ครับผมนะแต่ว่าเพื่อนได้นะมังกรใหญ่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมนะต่อให้ทีมเราตายก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไม่ทันไอ้สัส
ตอน นี้ผมเดสมอเล่แล้วนะครับผมนะตอนนี้เพนนะผมเพนจะเก็บฟอร์เรนได้ผมโอเคเพนเก็บฟอร์เรนได้ครับผมนะเก็บงานได้ครับผมนะก็ถือว่าตอนนี้เราเสียเปรียบ
เหี้ย
อะไรใช่
อยู่ครับผมแต่ว่าเราได้ดาร์มังกรนะผมนะได้มะม่วงนะครับผมนะ
เดี๋ยวผมอยู่คนเดียว โอเคนะ
โอเคผมเกิดมาตรงนี้ครับผมนะป้อมกลางก็แตกครับผมนะแต่ว่าเราก็รีบดันป้อมครับผมนะแต่ว่าเห็นข้างบนนะผมนะ
ออกของเล่นตามเซตไม่ได้เลย
ก็เลยต้องไปเคลียร์ข้างบนกันก่อนนะผมนะรอครับผมรอครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมเห็นป่าเขาอยู่คนเดียวเนาะเลยพุ่งไปผม
มีฟอร์เรนออกมา
ออกเซตใหญ่ดีป่าวะ
ไม่โดนนะผมนะ โอเคผมเมจจับได้ครับผมนะ
ออก แต่ถ้ามันเข้าถึงตัวผม
เอาไงผมพุ่งไปโอเคผมตอนนี้ได้ครับผม
แม่งไม่ทันนะ
ก็ไม่ทัน
นะตอนนี้ก็รีบเคลียร์เลนครับผมนะเห็นฟอร์เรนนะ
ใช่ ดาบแดงเลยผมอะ
ฟอร์เรนนะผมนะ
ดาบแดงดีกว่า
โอเคตอนนี้เขาเน้นเมจครับผม
ระยะยืน ไม่อยู่
ผมก็เลยต้องหนีกันก่อนนะผมนะ
ให้ตีก็ได้อยู่อ่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าฟอร์เรนมันมีต้านสถานะครับผมตอนนี้มากันเป็นทั้งกองทัพเลยครับผมนะฟรีหนึ่งใครรอดก็ถือว่าเก่งครับผมนะโอเคครับผมตอนนี้ก็ต้องเกิดครับผมนะแต่ว่าก็ต้องรอเกิดนั่นแหละครับผมนะ
อืม
โอ้โห
โอเคตัดมาตรงนี้ครับผมนะเหมือนเขาจะออกกันครับผมนะมาตั้ง
ใน เลย ปล่อยเลยปล่อยแม่งเลย
2-3 คนครับผมนะโอเคเราต้องปล่อยครับผมนะเราต้องปล่อยครับผมนะเพราะว่าถ้าเราอันนี้เราตายแน่นอน
ดูอย่างเดียวไป
รอมา
เลยครับผมเสียเปรียบแน่นอนนะผมนะตอนนี้ทีมเราก็ตายไป 2ครับผมนะทีมเขายังไม่ตายเลยครับผมนะตอนนี้ดูเชิงกันไปก่อนนะครับผมนะอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อน
ยัง มันจะจบแล้วเนี่ย มันจะยาวนะพี่ เออ
เคลียร์คลิปให้ตายก็พอแล้ว
นะผมนะเพราะว่าต้องรอเพื่อนเกิดเนาะครับผมนะตอนนี้ก็ต้องรอผมนะคลิปก็ยังไม่เข้าเนาะครับผมนะเอาไงผมก็เลยเดินนะผมนะ
เราอ่ะ มันก็ดักไม่ได้ ยังดีนะมีเมดมีอเลสเตอร์อยู่
เดินให้เขากลัวครับผมนะเห็นแดงๆเขากลัวกันไปก่อนนะผมนะเป็นการขู่ไล่ครับผมนะเขาก็ถอยด้วยนะครับผมนะ
เออแม่งขโมยบัฟผม
แต่ว่าเขาก็ยังมาเอาเคลียร์เลนครับผมเคลียร์คลิปกันเหมือนเดิมครับผม
อย่างแบ็คต้อง มีมูลา
ก็เลย เอาไงผมก็เดินเช็คพุ่มครับผมนะเดินเช็คพุ่มตามจุดดีกว่าโอเคผมตัดมาตรงนี้ครับผมนะ
กลาง
เห็นมีคนเดียวโอเคมีคนเดียวมาแล้วครับผมมา 2-3 คน
ไปนะ กลาง กลาง
มาทำอะไรครับผมมาทำอะไรตรงนี้มาทำไงฟอร์เรนมาผมฟอร์เรนมาผมก็เลยต้องถอยครับเอาแหละครับผมเอาไงครับผมนะฮายาเตะไม่ใช่แวนนะผมนะผมเห็นแวนเป็นฮายาเตะหลอนแล้วผมตรงนี้ครับผมนะแม่งมากันเยอะ
ไปเลเตอร์โดนแล้ว โอ้มันก็ เฮ้ยโหเลือดโลมาก
กันจนผมหลอนแล้วตอนนี้เอาเลยครับเอาไงครับผมเอาไงพุ่งไปครับผมนะโอเคโอเคเอาไงครับผมโอเคโอเคผมได้มา3คนแล้วนะครับผมเนาะตอนนี้ก็
แอดไอ้ดูคีบ้างดิ
เริ่มกลับมาเป็นสถานการณ์เหมือนเดิมนะครับผมนะไงครับผมนะผมก็เลยเดินไปเคลียร์เลนกลางครับผมนะ
ได้ยิงฟรีก็พอได้อยู่
แล้วพร้อมที่จะบอกเพื่อนว่าเอาดาร์มังกรเลยผมนะก็เลยรวมกลุ่มกันเอาดาร์มังกรใหญ่ดีกว่าผมนะบ้านผมเรียกว่าดาร์มังกรใหญ่ผมก็เลยลองครับผมนะ
เฮ้ยผมเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวผมไป
มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าแมนมาแล้วผมก็ไม่รอแล้วผมตีแทงให้แล้วกันครับผมนะ
ที่อยู่ ความเร็วโจมตีผมแม่งยังไม่พอ
เราเพนนะผมเพนก็มาแล้วครับผมนะก็ช่วยกันตีผมนะโอเคครับผมแวนได้ผมฟอร์เรนมาแหลมขนาดนี้เอาไงผม
เอาดิเอาดิ
เอาไงครับผมนะฟอร์เรนบินหนีครับผมนะตอนนี้แล้วหลังจากนั้นก็
โอ้คลิปไอ้สัตว์เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาเป็นขยงกันเลยครับผมนะมาเป็นทีม
โดนโอ้ เรียบร้อยเลยพวกเอ้ย
ถอยถอยไม่ถอย
กันเลยครับผมนะก็เลยเดินย้อนสอนมาตรงนี้ครับผมนะมาหลบกันก่อนครับผมนะเอาไงครับผมนะก็เลยเดินหลบกันก่อนนะผมโอ้โหโอ้โหยืนรอสักขนาดนี้เอาไงครับผมทนไม่ไหวครับผมเปิดแล้วครับผมนะเพื่อนได้ไหมเพื่อนได้โอเคครับผมสุดท้ายผมก็ได้ครับผมนะเซฟิตก็หนีครับผมนะเอาไงครับผม
ได้ไม่ได้
ต้องอยู่กับโอเม
เอาสุดไหมไม่
เอ๊ะ
ก้าว่ะ
สุดดีกว่าครับผมนะถอยดีกว่าครับผมนะตอน
ทำไมผม
ก้ามัน
นี้เราต้องถอยครับเอาแล้วครับผมตอนนี้ก็ถอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะแต่ว่าเห็นฟอร์เรนเขาก็จะ
กันได้
เมื่อกี้ใครตาย
มาผมแหลมแหลมแบบนี้เอาไงครับผมนะเอาไงครับผมนะโอเคจับได้ผมนะก็เก็บไปอีกหนึ่งคนนะครับผมนะขอบคุณเปลี่ยนที่จับให้นะครับผมนะโอเคครับผมเห็นครับผมเห็นวิโลอยู่ตรงกลางนะผมนะ
ออกมาหลอด มาหลอดมันเกิดเร็ว
ไอโอเมก้าก
ก็เลยรอผมรูอหลอดหายตัวนะครับผมนะ
ไอสัตว์ต้องเดินน่ะ
เอาไง ครับผมผมเอาเนี่ยผมดีกว่าเซฟิตหนีได้ครับผมนะโอเคเอาไงครับผมหนีครับโอเคแต่ว่าหนีไม่ได้เพราะว่าเพื่อนเปิดขนาดนี้เพื่อนตามมาขนาดนี้เราต้องสุดนะเราต้องสุดสุดยังไงครับผมสุดไม่ได้แน่นอนนะผมหนีกันก่อนนะหนีกันก่อนนะผมแต่ว่าน่าจะหนีไม่ได้ผมก็เลยต้อง
ไอฟอร์เรนนะ สัตว์กูมาแล้ว
สวนสวนสวนเพื่อน
ตีครับ เลยต้องตีครับผมเอาไง
หนืดว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาไงผมมาแลกกันนะแลกกันนะผมโอเคครับผมสุดท้ายผมก็ได้มาอีกคนหนึ่งครับผมนะโอเคเกือบไม่รอดครับผมนะแต่ว่าพลิกเกมได้ถือว่าดีครับผมนะเอาแล้วครับผมนะตอนนี้ก็เคลียร์เลนกลางกันเถอะครับผมนะเคลียร์เลนกลางเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะเขาก็กระโดดมาครับผมผมก็ต้องรอจังหวะครับผมนะแต่ว่าฟอร์เรนปาดอว่าวครับผมนะ
ได้ได้ได้ ล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้เดี๋ยวผมลงไป ผมจบได้เลยนะ
มาดิมาดิ
แต่แม่งมากัน 4-5 คนมากันทีเดียวครับผมนะเอาไงครับผมนะช่วยอะไรไม่ได้ก็พุ่งไปครับผมนะเอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ครับผมโอเคเคลียร์ได้ไหมได้ไหมโอเคผมได้อีกคนนึงครับผมนะก็เลยรีบกลับบ้านดีกว่าครับผมนะเพราะเลือดเราเหลือน้อยเอาไง
มันเอากู พี่ ยา อีโอ้ยหน้าหี
เพื่อนได้ไหมเพื่อนได้ไหม
เดินจะล่ออยู่แล้วไอ้สัตว์
โอเคโอเคผมเพื่อนก็ยังไม่ได้ครับผม
กลับมา มันกลับ
เหี้ยเลย
นะเพราะว่าวีโร่เขาก็มีการเล่นเลือดอยู่ครับผมนะก็เลยตัดสินใจกลับบ้านดีกว่า
มา
ไอ้เหี้ย
ครับผมนะตอนนี้โอเคครับผมตอนนี้ก็กำลังที่จะเพิ่มเลือดกันอยู่นะครับผมนะตอนนี้ก็เพิ่มเลือดเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะก็เห็นตรงกลางเพนครับผมนะเพนหนีได้ไหมเพนหนีได้ไหมพุ่งไปช่วยเพื่อนได้ไหมโอเคครับผมนะเพนได้ผมแต่ว่าเพนแรกกับนี่ผม
จะล่ออยู่ไอ้หน้ามึงยังไถมาอีก
ตาย
ถือว่าไม่คุ้มนะครับผมนะโอเคเอาไงครับผม
ต้องมาหลอดตาย
ก็เลยต้องเดินไปช่วยเดินไปช่วยเอาไงตีไปเลยครับตีไปครับผมโอเมก้าก็ช่วยอยู่ครับผมนะโอเค
มีไฟเกิด โอ้โหโดนปาดจบเลย
โอเคเอาไงผมโอเคผมตายแล้วครับผม
โดนมาหลอดสู้มาหลอดไม่ไหวมาหลอดปาดกระเด้งหมดอ่ะ
การตายผมก็จะไม่สูญเสียเปล่าครับผมเอาไงผมเปื่อ
น้อยๆนะโอ้โหเรียบร้อยหมดถอยเลยถอยเลยโอเมก้า
ตายก็สูญเสียเหมือนเดิมครับผมนะมาอย่างเท่ครับผมจบอย่างหมาจบแล้วครับผมนะณตอนนี้เอาแล้วครับผมตอนนี้ผมก็ต้องรอเกิดนะครับผมนะโอ้โหเอาเคผมเกิดมาแล้วครับผมนะเห็นฟอร์
เดี๋ยวต้องรอนาทีเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมไป
พุ่งข้ามมาเลยเหี้ย
เรนนะผมเห็นฟอร์เรนเอาไงผมพุ่งครับผมนะแต่ว่าก็บินหนีได้ครับผมนะก็เลยต้องเดินถอยกลับมาก่อนนะผมนะมาเคลียร์เลนกันดีกว่าครับผมนะโอเคครับผมตอนนี้เห็นโอเมก้ากับมาลอดเขากำลังตีกันอยู่นะครับผมนะโอเคครับผมก็ต้องเดินเข้าไปช่วยนะครับผมนะตอนนี้ก็ต้องรอหลอดหายตัวนะครับผมนะเอาไงดีเอาไงดีครับผมตัดสินใจไปแล้วครับผมนะตัดสินใจไปแล้วครับผมนะเอาไง
ยาว ออกเรื่องกูมาก
งานเข้าครับ
ครับผมเอาไงโอเคสุดท้ายผมก็ต้องเดินออกมากันก่อนนะครับผมนะ 2-1 ก็คงไม่ไหวนะครับตอนนี้เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็ต้องรอครับผมนะเห็นมาหลอกเข้ามาวันนี้เอาไงผมกดไปผมนะได้ไหมโอเคผมโอเคได้มาครับผมนะเพื่อนได้ครับผมนะตอนนี้โอเคครับผมมาเคลียร์เลนกันเถอะครับผมนะตอนนี้เอาไงครับผมนะเพนได้ป้อมที่2นะครับผมนะเพนจะหนีได้หรือเปล่าเพนจะหนีได้หรือเปล่าผมโอ้โห
ที่ไหนเดินแบบ
หนีเสือปัดจระเข้จริงครับผมสุดท้ายเพลงก็ตายผมนะโดนล้อมหน้าล้อมหลังนี้ใครจะไหวก็ถือว่าเก่งนะโอ้ละครับผมตอนนี้ก็ตีครับผมนะตีมะม่วงครับผมนะบ้านผมเรียกมะม่วงครับผมนะบ้านใครเรียกอะไรไม่รู้ครับผมนะตีมะม่วงไปครับผมตอนนี้ป้อมก็เหลือแค่ป้อมเดียวครับผมแต่ว่าฟอร์เรน
อ่า เดินแบบ
เหี้ยหายทีไปแม่ง
เอาพรุ่งนี้ครับผมนะอย่าไปสู้กับเขาผมนะโอเคตอนนี้แหละครับผมตอนนี้แจ้งเกิดนะ
ปล่อยนี่
ไอ้ดาบแดงกับ
ตอนนี้แจ้งเกิดจะได้เปล่าจะได้เปล่าผม
มาดิสัตว์กูได้ตีอย่างงี้มึงตาย
จะได้เปล่าโอเคไม่รู้ว่า
อยู่ที่ว่าทับกัน
เลย
ตีกันก่อนนะผมนะโอเคพุ่งไว้ผมได้คนหนึ่งครับผมได้ตัดเรื่องมาครับผมนะโอเคทำ
กูได้ตีอย่างงี้มึงตายเลย ตายเลย
แวนเพื่อน
ไงดีครับทำไงดีครับผมรอ
กลับมากลับมา
สองครับ
ครับผมนะโอเคตัดมาตรงนี้ครับผมนะเห็นครับผมนะแต่ว่า
ทิ้งทำไม
เฮ้ยมันตัด
ปล่อยครับผมผมมาเอามันม่วงครับผมนะโอเคครับผมเพราะว่าเกมมันจบที่ป้อมนะครับผมนะใครเป็นไงก็ไม่รู้ครับผมนะตายช่างเมมันนะผมนะคิดเองแค่นี้ครับผมนะตีครับผมนะตีครับผมนะตอนนี้เพนก็มาช่วยตีครับผมนะเพราะว่าอย่าลืมว่าเกมมันจบที่
เข้าไหม ตัดทิ้ง
ป้อมนะครับผมนะโอเคครับผมหนีครับผมตอนนี้เอาละครับผมตอนนี้เพนโดนนะผมเพนจะหนีได้ไหมโอเคผมช่วยไม่ได้จริงครับผมนะก็เลยต้องหนีกันก่อนนะผมนะก็เลยหนีมาก่อนครับผมนะเพนเราก็ต้องขอโทษเพนด้วยนะครับผมนะแต่ว่าเราต้องหนีผมนะเพราะว่าเราไม่ไหวครับผมนะ4
แรงเข้า โอ้โห โอ้ตาย โอ้
2 4 5เนี่ยเราไม่ไหวอยู่แล้วครับผมนะก็เลยแต่มาตรงนี้ครับผมนะโอ้โหเล่นหน้าป้อมเลยครับผมนะไหวหรือเปล่าไม่รู้พุ่งไปครับผมนะโอเคได้หนึ่งคนนะเอาไงเอาไงครับผมนะ
คิดมากเลย คิดมา
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งปาดทีเดียวหายเลยอ่ะ
เอาไงผมเล่นหน้าป้อมนี่ เอาไงผมกดไปผมตีตีครับผมตีไปเลยผมตีโอเคผมได้คนนึงครับผมฟอร์เรนมาฟอร์เรนมากดไปโอเคผมโอเคได้หนึ่งคนนะผม
เป็นคลิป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  คลิป
ไหว
เอาไงผม
สวย
เอาไงผม
สวยหมด
ขาดคนนึงขาดคนนึงผมมีโล่หนีได้ผมพุ่งไปครับผมนะตอนนี้ได้มาบอสคิวแล้วครับผมนะ
หมด
สวยจบเลยดันเลย
ไม่กล้าคิวผมจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับผมนะก็เลยเดินตาม
เฮ้ยผมไม่
มันพลาดนะ
ไปครับผมเดินตามไปครับผมนะณตอนนี้โอเคตัดมาตรงนี้
ห้าวิอ่ะ
อยู่เฉพาะสะท้อนผมก็โดน
ผมมาเอา dark ดีกว่าครับผมนะโอเคตอนนี้ณตอนนี้เราอย่าประมาทครับผมนะก็มาตี
ไป 1,000แล้วอ่ะพันกว่าแล้วอ่ะ
dark กันเถอะครับผมนะเพนก็มาช่วยครับผมนะซับก็มาช่วยครับผมนะก็ช่วยกันตีครับผมนะต้องขอบคุณเขาครับผมนะโอเคตีไปเรื่อยๆครับผมนะว่าจะได้หรือเปล่าผมก็ตีไปเรื่อยครับตอนนี้
ผมไม่อยู่เลย ไม่มาแน่เลยอ่ะไอ้เหี้ย แบนเจ้าขับได้ยินเสียงมันขับ
เอาไงครับเอาไงครับโอเคครับผมตอนนี้ก็ประมาณตี 5แล้วนะครับผมนะโอเครอกลับบ้านนะผมนะเพราะว่าเราตีได้ไม่สำเร็จผมกลับมาตรงนี้ครับ
ต้อง
มา
ผมนะเอาไงครับผมนะแวนก็เลือดเหลือครึ่งหลอดครับผมนะแล้วก็เมดเลือดเราเหลือครึ่งหลอดครับผมนะเอาไงครับผมนะก็เลยต้องรอครับผมนะ
ถอย
ตอนนี้
อเลเตอร์ถอยระวังขับ
โอเคพุ่งไปครับผมนะพุ่งไปขู่ไปงั้นเลยครับผมนะสุดท้ายก็ไม่โดนครับตอนนี้เอาแล้วครับผมนะตอนนี้ก็ต้องรอนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็กำลังจัดการใครก็ไม่ได้นะครับผมนะก็เลยมาตรงป้อมครับผมนะ
มันขับ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงมันขับ
โอเคครับผมนะเอาไงครับผมจะพุ่งแต่ว่าเขาพุ่งมาโดนผมครับผมนะก็เลยหนีครับผมแต่ว่าเอาไงครับผม
ไปหาเคนะ
เอ้ยเหี้ยแจ้งแบตอีก
มากัน 4-5 คนถ้าใครทันก็ถือแบบสุดยอดแล้วโอเคครับผมเอาไงครับผมนะ
ถอยมา
ต้องหนีตายครับผมต้องหนีตายอะตอนนี้เอาแล้วเอาแล้วกูไหวนี่ก็ถือว่าแปะแล้วครับผมผมไหวนี่ถือว่าแปะแล้วตีเข้าไปแล้วผม
ฟิกไอสัตว์
4-1 4-1โอ้โหสุดท้ายผมก็ตายอย่างที่คิดครับผมนะใครไหวก็ถือว่าแปะแล้วนะครับผมนะตอนนี้โอเคตอนนี้ผมก็ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเพื่อนก็ต้องถอยครับผมนะตามหลักแล้วก็ต้องถอยครับผมนะเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ไหวอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเพนไปตรงกลางก็ถือว่าดีครับผมนะความคิดเพนผมตัดมาตรงนี้ครับผมนะเหมือนเขาก็จะเอา
เฮ้ยผมไม่อยากไปว่ะเฮียถอยดีกว่าถอยเล่นในเล่นในอเลเตอร์ถอยมา ไอ้เฮียโชคดีมันบินเจอนะ เออล่อให้เพน ถอยมา
dark ครับผมนะตอนนี้ก็ต้องรอครับนะตอนนี้คือผมเป็นเคนนะครับผมนะสามารถที่จะ ไปดูได้ครับผมนะเอาแหละครับผมตอนนี้ก็ตี dark ใกล้หมดแล้วครับผมนะก็เลยต้องรอครับผมนะเอาไงครับผมนะก็เลยต้องเดินอ้อมครับผมนะก็เลยตัดใจพุ่งไปครับผมนะกด skill หนึ่งกดไปครับ
เกาะฟ้าเหรอ แล้วขายมิลาออกใช่ไหม
ไม่ใช่
ผมนะโอเคครับผมนะ
เฮ้ยผมได้
เกมได้ครับผมนะผมก็สามารถจุดพลิกเกมได้ครับผมนะ
ได้ผม ได้
โอ้ยเหี้ยแม่งปาดกูหายเลยเหี้ย
ได้ dark ครับผมนะเอาไงผมรีบจบครับผมเอาไงครับผมโอเคครับผมผมได้มาครับผมนะตอนนี้สกอร์ผมฆ่าไป18ครับผมนะโอเคจะได้มาหลอดไหม
เฮ้ยรับอเลสเตอร์หน่อย สวยเหลือตัวเดียวมึงไอสัตว์
ได้มาหลอดไหมรอครับผมนะรอครับผมนะโอเคครับผมนะตอนนี้ก็รีบจบครับผมนะเห็นเซฟิสนะผมเซฟิสเหลือคนเดียวอะไงเพนจะเก็บได้ไหมครับผมโอเคโอเคตายนะครับผมนะเพนเราตายไปแล้วครับผมนะตอนนี้เหลือเซฟิสคนเดียวครับผมนะเอาไงครับผมเราตีป้อมครับเราตีป้อมผมไม่สอนนะผมตีป้อมแตกแล้วครับผมนะ
รอเลยสกิลเต็มที่เลยพวก ได้ เพนเอ้า คิวไปอเลสเตอร์ ไปตีป้อมเออไป
ตอนนี้โอเคครับผมเห็นเซฟิสผมนะเอาไงครับผมนะก็เก็บไปครับผมนะโอเคเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะต่อไปผมก็ไม่สนอะไรครับผมนะตีป้อมเดี๋ยว
โอเมก้ามาแล้วไป สวยจบดิไอสัตว์จบสักทีเหี้ย
โคตรตึง
ผมนะรีบจบครับผมนะรีบจบครับผมนะตอนนี้โอเคผมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะหากใครชอบกดไลค์กด
เป็นเกมที่ ตึง
ไว้สัตว์
แชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับคลิปหน้าเป็นไงเราติดตามนะครับผมบ๊ายบาย
ไม่อยากตึงเลยนะ
อืม
ครับ
เล่นจนเหนื่อย ลืมเยี่ยวเหนียวอะปวดฉี่ยังไม่ไปฉี่เลย
ดูเนี่ยแม่งแจ้งเตือนแบบเตะแม่งดีกว่าว่ะถ้าเจอตัวพวกนี้นะ
ใช่ก็ผมบอกอยู่เอาไฮยาเตะมาดีกว่าเจอพวกนี้กูดาเมจ
ฮายาเตะนี่สบายเลยนะ ทะลุเกาะหมดอะไอพวกแข็งๆอะ
ต้องเจอทีมแต่พวกนี้
ไอเหี้ยคอคิวกันสองคนเลยอะ
โอ้โหแล้วดูผมดิอันดับโหลเลย เขาตึงๆใช่ที่
โล่อะเพนอะ